เท่านี้ก็ได้ไข่ดาวจิ๋วเอาไว้เหยาะซอส เก๋ไก๋น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวจิ๋วกันนะคะ ใช้ไข่1ฟองก็พอค่ะ ทำให้คุณหนูๆแล้วก็ทำเอาไว้ประดับจานได้นะคะ ตอกไข่แล้วก็แยกไข่แดงไข่ขาวออกมา แล้วใช้สลิงดูดไข่ขึ้นมาทั้งไข่ขาว แล้วก็ไข่แดงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วหยอดไข่ขาวลงไปค่ะ ให้เป็นชั้นของไข่ขาวของไข่ดาวก่อนเลยนะคะ หยอดกลมๆ เท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วหยอดไข่แดงตามลงไปเลยค่ะ ไข่ดาวจิ๋วของเราน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆ ทำง่ายๆ เอาไว้ให้ลูกน้อย ทานเล่นๆ ให้เขารู้สึกแปลกใหม่แล้วก็ประดับจานได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวก็ได้ไข่ดาวจิ๋วเอาไว้ทานแล้วค่ะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย น่ารักมากๆนำไข่ขาวหยอดลงไปเลย ขนาดตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หยอดไข่แดงตามลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ไข่ใบใหญ่หน่อย สนุกมากเลย แค่นี้ก็ได้ไข่ดาวจิ๋วแล้ว <laughs> โอ้เจ๊ปานต้องทำให้น่ารักกว่านี้ เท่านี้ก็ได้ไข่ดาวจิ๋วเอาไว้เหยาะซอส เก๋ไก๋น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้ไปลองทำดูนะคะ น่ากินมากๆเลย น่ารักด้วยค่ะ